นี่เป็นตู้เซฟน้องตัวยุ่งนะเป็นคลังสมบัติน้องตัวยุ่ง น้องตัวยุ่งรักและห่วงมากนะ เราก็จะขอน้องตัวยุ่งเปิดตู้เซฟนะคลังสมบัติว่าน้องตัวยุ่งมีอะไรอยู่ข้างในกล่องนี้นะ ก็มาดูมาลุ้นพร้อมๆกันไหนพ่อขอดูหน่อย เอฟ ซี เขาก็อยากรู้ว่าในกล่องนี้มันมีอะไรนะ ไหนดูดิไม่ต้องมาไม่ต้องมามองไปเดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามันมีอะไรในนี้ มันเปิดยากจัง โอ้โห ไม่ธรรมดานะน้องตัวยุ่งนะอันนี้ก็น่าจะเป็น สินน้ำใจที่ เอฟ ซี น้องตัวยุ่งเขาไม่โชคไม่ลาภเขาก็มอบให้นะเราก็ไม่ได้เรียกรับผลประโยชน์นะ ส่วนที่เด็ดงวดนี้ก็ตามนี้เลยนะ ใส่กล่องอย่างดี อยู่ที่ห้าตัวนี้เลย หกสอง สี่แปดห้าห้าตัวนี้นะน่าจะพลาดยากน้องตัวยุ่งใส่เซฟไว้อย่างดี ถูกผิดยังไงก็เมตตาน้องตัวยุ่งเลยนะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคม ก็จะให้น้องตัวยุ่งวัดดวงตัวเดียวเจ้ามือไปเลยอ่ะ เอาออกจากเซฟมาให้น้องตัวยุ่งวัดดวงตัวเดียวไปเลย นี่ก็เป็นสินน้ำใจของน้องตัวยุ่งเราก็ไม่ใช้ของน้องนะเราก็จะเอาไปไว้ไปทำบุญ เราก็จะเอาไว้ไปทำบุญอันนี้ก็จะให้น้องตัวยุ่ง วัดดวงตัวเดียวเจ้ามืออ่ะ อันนี้ก็เป็นสินน้ำใจที่น้องตัวยุ่งได้มานะ จากผลงานที่ผ่านมาเราก็จะไม่ใช้ของน้องนะ เราก็จะให้ไว้ไปทำบุญให้น้องอันนี้ก็จะให้น้องตัวยุ่งวัดดวงตัวเดียวเจ้ามือไป เอฟ ซี รออยู่สิบหกสิงหาหกห้าตัวไหนลูก ตั้งใจ เออเอาแล้ววะถูกใจขายเลยคนนะนะงวดนี้ถูกผิดยังไงก็เมตเนาะเมตตาน้องตัวยุ่งเลยนะครับ หวังใจว่าน้องตัวยุ่งจะได้ติ๊บอีกนะงวดนี้โอเคถูกใจพ่อจริงๆเลยงวดนี้